แบบว่าหน้าตาแบบมุ่งมั่นเนี่ยปะ
ปั๊บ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 
เมาครับ เมาครับเมาครับ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทันป่ะทันป่ะทันป่ะ ทันป่ะทันป่ะ ทันทันแล้ว
อยู่ดีๆก็ลอยขึ้นมาได้
ทันแล้ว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 
มิถุนายนนี้ก็จะมีโครงการสำคัญสำคัญค่ะเช่นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์ตำบล
เห็นกล้องอะอยากจะหากล้องอะ
ในการดูแลของกรมเจ้าท่า
ไปไหนต่อดีลูกยืนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวขยับ
ทิ้งตัวหงายท้อง
ขยับ ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
แหม อยู่ดิ หน้าตาดูดูหน้าตามุ่งมั่นมากไปไหนดิเร็วไปไหนดิ
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงนะลูกลงลงลงช้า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 ๆตองค่อยๆลงนะลูกไม่ต้องตกเข่าฉาดหรอก <laughs> ดี
ทำอะไรไม่ถูกยืนเสร็จทำอะไรต่อดีวะ
เดี๋ยวเขาก็อย่าดึงดึงเดี๋ยวเขาก็ลากเท้าเข้าไปให้เขาตรงมั่น จะลากเท้าเข้าไปยืนชิดชิดชิดกำแพงเลยแหละ นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขยับแล้วเห็นไหมเห็นไหมนั่นเห็นไหมเห็นไหมขยับข้างอ่ะไปทางข้างอ่ะ เห็นไหมน่ารักออก
ปีนมาลูกปีนออกมา
<laughs> พี่แล้วก็เป็นอะไร เขาก็ขยับทีละอันไงมืออ่ะไหนแม่มั่นมากเลยอ่ะ นั่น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 เดี๋ยวมาดูสิลูกเวลาเวลากว่าจะเห็นเนินกว่าจะได้เห็นเนี่ยเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวก็เดินได้แล้ว
ขู่ด้วย
ขู่ด้วยอ่ะ
ไปลูกไปหาคุณแม่ไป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  ไปหาคุณแม่ไป เออเห็นไหมไปได้เห็นไหมเห็นไหมอองหรือเก่งไหมหยิบขยับไม้ทีละอันละอันเลยน่ะ
ลองแล้ว
<laughs>